พี่ยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกท่านนะคะ สวัสดี FC ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน ที่กดติดตามช่องน้องจ๊ะจ๋าอยู่นะคะ มื้อนี้น้องจ๊ะจ๋าอยู่โกดัง3ของบริษัทเพชรยนต์อีกแล้วค่ะนะคะ ใครที่เป็นสาวกนะคะ Nissan Navara นะคะบ่ควรพลาดนะคะน้องจ๊ะจ๋ากะมีรถเขาใหม่นะคะ สังเกตจากป้ายเหลืองๆเลยนะคะ รถพึ่งเขามาจอดเมื่อวานมื้อนี้น้องจ๊ะจ๋ากับฟ้าวมารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะ คันนี้นะคะเป็น Nissan Navara ปี 2009 นะคะ เกียร์แมนนวลนะคะ เป็นตัวคาลิเบอร์นะคะ open cab นะคะ เครื่อง 2.5 เครื่องยนต์ดีเซล สภาพรถสวยๆเดิมๆนะคะ ราคาแสนจะถูกนะคะ ราคาถูกมากๆเลยนะคะบ่ถึง 300,000 นะคะ คันนี้ค่าโตอยู่ที่ 255,000 บาท แต่สภาพรถพึ่งเข่าสภาพรถเดิมๆ นี่คือน้องจ๊ะจ๋ารีวิวให้เบิงนะคะ รถบ่ทันละเก็บงานบ่ทันละเก็บรายละเอียดเนาะเพราะว่ามื้อนี้อยู่โกดังรถเขาใหม่นะคะ รายละเอียดอื่นๆนะคะน้องจ๊ะจ๋าจะมา present และรีวิวให้เบิงความเดิมนะคะ ว่าน่าใช้งานขนาดไหนในราคา 255,000 บาท ตกผ่อนเดือนละ 5,000 เท่านั้นสำหรับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์บ่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ หรือใครอยากตัดสดนะคะ ลูกค้า ใครอยากซื้อสดนะคะ มาคุยกับน้องจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ มาเบิงรถโตจริง มาคุยกันหน้างานตกลงกันหน้างานได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าซื้อสดเนาะส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเห็นรถคันนี้แล้วอยากได้เป็นเจ้าของนะคะ อยากได้ครอบครองนะคะ มาเบิงรายละเอียดกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะเป็นไฟนะคะ ไฟด้านหน้านี่เป็นไฟเดิมๆนะคะ เป็นรถปี 2009 นะคะ สภาพรถด้านหน้าไฟก็โอเคนะคะ สามารถขัดได้นะคะบ่มีรอยแตกลายงาแต่ว่ารอยเหลืองเขาขัดได้เนาะมีไฟตัดหมอกค่ะให้ ส่วนทะเบียนตัวนี้นะคะ 46 6455 เป็นทะเบียนนครราชสีมานะคะเจ้าของเดิม แต่บอกไว้เลยว่ารอเปลี่ยนโอนย้ายมาเป็นทะเบียนกรุงเทพค่ะ สภาพรถสวยเดิมอีหลีนะคะบ่เคยผ่านการชนบ่เคยผ่านการพลิกคว่ำบ่เคยผ่านการจมน้ำมาแน่นอน100%เพราะว่าการันตีในการขัดรถเกรด A นะคะ เดี๋ยวรายละเอียดส่วนต่อมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของล้อนะคะล้อยางนะคะแม็กอัลลอยที่มาจากโรงงานค่ะพี่น้อง เป็นสภาพรถที่ของมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นของเดิมๆนะคะ ส่วนยางนะคะได้ยางขอบ 16 นะคะ เป็นยางปี 2000 สักครู่นะคะลูกค้า อันนี้นะคะได้ยางปี 2019 นะคะ สภาพกะพอใช้งานได้นะคะ ถ้าดอกยางมันเสื่อมสภาพก็สามารถแก้ไขได้นะคะลูกค้านะคะน้องจ๊ะจ๋าก็ต้องขออภัยนะคะถ้าว่าผิดเมื่อกี้นะคะ เปลี่ยนยางให้แน่นอนค่ะ แล้วก็ในส่วนของ ใต้ซุ้มล้อนะคะ นี่คือสภาพรถเดิมๆนะคะ ก็คือรถบ่ทันได้เก็บงานเนาะบ่ทันละล้างบ่ทันละถอดล้อล้างนะคะ พี่น้อง อันนี้น้องจ๊ะจ๋าก็รีวิวให้เบิ่งความเก่าความเดิม บันไดทางขึ้นค่ะ พี่น้องกับสภาพแบบนี้นะคะ รอขัดสนิมนะคะ สติกเกอร์ข้างรถก็คือ Eco Power นะคะ 6MT Common Rail นะคะ VN Turbo นะคะ ก็คือสัญลักษณ์นะคะข้างประตูมาจากโรงงานเดิมๆเลยรถปี 2010 รถปี 2009 นะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นปี 2022 นะคะ ซึ่งผ่านการใช้งานมาเกือบ 10 ปีแต่ว่า รถสภาพยังเดิมยังสวยอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นรถเจ้าของเดิมใส่มือเดียวพี่น้อง ใครที่เห็นใครที่อยากได้นะคะบ่ควรพลาดรถคันนี้นะคะ สวยเดิม ไฟเลี้ยวนะคะ ตรงนี้ไฟเลี้ยวใต้ซุ้มล้อนะคะ บนซุ้มล้อแล้วก็ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างก็มีมาให้ นะคะ กันสาดติดมาให้เรียบร้อยนะคะ ที่เปิดประตูเป็นแบบจับแบบโครเมียมนะคะ แคปสามารถเปิดได้พร้อมนะคะ นี่คือสภาพภายในค่ะพี่น้อง นี่คือสภาพรถภายในเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะรีวิวรายละเอียดให้เบิ่งอีกทีหนึ่งรถคันนี้นะคะน้องจ๊ะจ๋าย้ำราคาอีกทีหนึ่งว่าอยู่ในราคา 255,000 บาท ใครอยากซื้อสดนะคะ คนที่ตามหาอยู่ชื่นชอบสีนี้แล้วก็รุ่นนี้นะคะ บอกไว้เลยว่าบ่ควรพลาด เพราะว่าราคาแสนจะถูกนะคะ ถามว่าซื้อสดคุ้มบ่น้องจ๊ะจ๋าบอกไว้เลยว่าซื้อสดก็คุ้มมากๆเลยนะคะ คนที่ชอบบรรทุกของนะคะ หนักๆพร้อมใช้งานนะคะ เอารถไปใช้งานโดยเฉพาะเลยนะคะขนของนะคะ แก่ของไปไฮ่ไปสวน หรือว่าจะทำรับเหมาค้าขายก่อสร้างนะคะ รถคันนี้ก็สามารถตอบโจทย์ไว้ใช้งานได้อีกดนๆเลย เพราะว่าราคา 255,000 บาทถือว่าคุ้มนะคะ ส่วนค่าแวตนะคะน้องจ๊ะจ๋าสามารถลดได้ลูกค้ามาปรึกษารายละเอียดน้องจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ สภาพรถสวยแน่นอนนะคะ พี่น้องสภาพรถสวยแน่นอนเดิมๆเลยอาจจะมีเก็บงานแน่นิดหน่อยนะคะข้างซุ้มล้อมีห้อยนะคะนิดนึง อันนี้บอกตรงๆเลยแต่ว่าเรื่องอุบัติเหตุชนหนักชนเบาพลิกคว่ำจมน้ำรถคันนี้บ่มีแน่นอน ส่วนฝาท้ายกระโปรงนะคะ เบิ่งสภาพยังใหม่ๆอยู่พี่น้องนะคะรอคัดเนาะส่วนโครเมียมตัวนี้มันคัดได้อยู่แล้วนี่บ่ต้องกังวลนะคะรถราคา 255,000 บาทได้รถสภาพแบบเดิมสวยขนาดนี้ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ นี่คือของฝาท้ายนะคะฝากระโปรง นี่คือสภาพรถนะคะ นี่บ่ทันมีฮอยแก้ไขนะคะ รถปี 2009 นะคะ นี่คือเจ้าของเดิมเพิ่นฮักรถอย่างดีเลยนะคะ นี่ก็ไล่เหนือกับสภาพเดิมๆคือว่า เพิ่นที่เพิ่นขายก็คือเพิ่นได้เอารถคันใหม่นะคะ ไปใส่นะคะเจ้าของเดิม โอเค พร้อมใช้งานค่ะ แค่รอทำความสะอาดจาก ทางเพชรยนต์นะคะ รอปรับสภาพรอเก็บงานให้ลูกค้าอีกที่หนึ่งเนาะ ในสภาพรถสวยๆนะคะเดิมๆส่วนยางนะคะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะให้เขาเปลี่ยนยางให้เนาะ แล้วก็ในส่วนของนี่คือไต่คัสซี่นะคะ อันนี้รถนะคะเจ้าของเดิมอยู่จังหวัดนครราชสีมานะคะบ่แม่นดินเค็มแน่นอนนะคะ ดินแดงคักๆเลยอ่ะพี่น้องนะคะ อ่ะ นี่คือสภาพภายในนะคะ พี่น้อง นี่คือสภาพภายในนะคะ รถปี2009รถบ่ช้ำนะคะ แผงประตูนะคะ นี่เป็น สีน้ำตาลลายไม้นะคะปุ่มปรับกระจกไฟฟ้านะคะ ล็อกเซ็นทรัลล็อกแล้วก็ล็อกกระจกค่ะ นะคะ นี่ ของที่เก็บสัมภาระแผงประตูถือว่าใหม่นะคะรถคันนี้ถือว่าใหม่นะคะบ่ซ้ำบ่โทรมนะคะเจ้าของเดิมเพิ่นทนุถนอมนะคะ เบาะเดิมเนี่ยเป็นเบาะผ้าค่ะ แต่เจ้าของเดิมเพิ่นเอาเบาะหนังมาหุ้มเนาะ อันนี้ก็ลูกค้าอยากจะ ได้แบบไหนนะคะ สามารถแก้ไขตกแต่งได้เองเลยนะคะ แต่ว่าส่วนของบริษัทเพชรยนต์นะคะกะเฮ็ด นะคะ ปรับสภาพ เท่าที่เฮ็ดได้แล้วก็เฮ็ดเต็มที่แล้วก็ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยก็เป็น หุ้มด้วยหนังสีน้ำตาลนะคะสามก้าน นะคะ แล้วก็ในส่วนของพับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ มีมาให้แล้วนะคะ พี่น้อง นะคะ ไมล์คันนี้วิ่งอยู่เพียง 150,000 กิโลนะคะ เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมเนาะบ่ได้กอไมล์ส่วนคอนโซลด้านหน้านะคะ พี่น้องคอนโซลด้านหน้ากับเป็นในส่วนของ สีน้ำตาลลายไม้เช่นกันนะคะ เบิ่งให้เบิ่งไมล์นะคะ พี่น้องเจ้าของเดิมรถคันนี้นะคะ ดูแลรถรักษาเป็นอย่างดีเลย เบิ่งสังเกตนะคะ รถบ่ช้ำรถบ่ถลอกปอกเปิกนะคะ สมกับปี2009เนี่ยนะคะ รถคันคนบ่ฮักรถอีหลีรถจิบ่อยู่ในสภาพนี้แน่นอนนะคะน้องจ๊ะจ๋าเว้าภาษาบ้านๆเฮานี่แหละพี่น้องนะคะบอกให้เข้าใจง่ายเนาะ อันนี้ก็ส่วนในส่วนของ แคปด้านหลังนะคะ แม่แรงนะคะ ถุงเครื่องมืออยู่ในนี่ครบนะคะ ลูกค้าได้พร้อมไปพร้อมใช้งานเลยนะคะเบาะบ่ช้ำบ่ชำรุดพี่น้องโอ้ยหนูสะอ่อนหลายนะคะ ในราคา 255,000 บาท สภาพรถพึ่งเขาน้องจ๊ะจ๋าฝ่ากมารีวิวให้เบิงนะคะ คนไหนที่ตามหาอยู่นะคะ ลูกค้า คนไหนที่ตามหาอยู่อย่าคิดนานนะคะ อย่าคิดนาน อย่าตัดสินใจนานนะคะ เพราะว่ารถพึ่งเขาใหม่นี่น้องจ๊ะจ๋าเป็นคนรีวิวเป็นคนแรกนะคะ นี่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวเป็นคนแรก เซลล์มี 25 คนนะคะใครเร็วคนนั้นได้ก่อนใครช้าคนนั้นเสียสิทธิ์นะคะ เพราะว่ารถสภาพนี้ในราคานี้น่าจะเข้ามาที่หนึ่งบ่ได้เข้ามาบ่อยนะคะ เพราะว่ารถเพชรยนต์มาไวไปไวโดยเฉพาะเซลล์มี 25 คนนะคะ ใครเห็นคลิปนี้น้องจ๊ะจ๋านะคะ ฝากโทรเข้ามาสอบถามน้องจ๊ะจ๋าเลยว่า ตอนนี้น้องจ๊ะจ๋าอยู่ไสนะคะ บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 นะคะ ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพค่ะนะคะ บ่สะดวกมาเบิ่งรถตัวจริงมาบ่เป็นหยัง อยากให้น้องจ๊ะจ๋า present รีวิวจุดไหนเป็นพิเศษ เมมเบอร์น้องจ๊ะจ๋าไว้จะเห็นไลน์น้องจ๊ะจ๋าเด้งขึ้นนะคะกับแชทมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือใครอยู่ใกล้แถวๆปริมณฑลนะคะฝั่งธนหรือตัวในกรุงเทพนะคะ เขามาเบิ่งรถตัวจริงได้เลยนะคะ โทรเขามาสอบถามน้องจ๊ะจ๋าก่อนว่ารถยังอยู่บอนะคะคันนี้นะคะในอัน Nissan Navara สีดำปี 2009 ราคา 250,000นะคะน้องจ๊ะจ๋าก็ยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาค่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งในส่วนของรายละเอียดของห้องเครื่องกันค่ะ ส่วนของเครื่องยนต์นะคะพี่น้อง เครื่องยนต์นะคะ รับประกันเลยความเดิมนะคะ นี่นะคะ นี่คือฮอยสีมาร์กแต้มจากจุดนี้มาจุดนี้ยังอยู่หม่องเก่าเลยบ่ทันมีฮอยลอกฮอยถลอกออกเลยพี่น้อง ซึ่งบ่งบอกให้ถึงว่ารถคันนี้บ่เคยผ่านการแก้ไขดัดแปลงนะคะ ด้านหน้าคานหน้าน็อตทุกตัวยังอยู่ที่เดิมนะคะฝากระโปรงแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ อยู่ที่เดิม สังเกตง่ายๆพี่น้อง อันนี้นะคะ สีมาร์กสีเขียวกับสีขาวนะคะ QC โรงงานแต้มมานะคะ ก่อนจะปล่อยรถออกมาตั้งขายนะคะ ยังอยู่แสดงว่ารถคันนี้เดิมทั้งคันแน่นอนบ่เคยผ่านการแก้ไขบ่เคยผ่านการส้นมาค่ะพี่น้อง เบิ่งกันง่ายๆนะคะน้องจ๊ะจ๋ารีวิวให้เบิ่งชัดเจนว่าสภาพรถคันนี้สวยเดิมแท้แน่นอนนะคะ นี่คือน็อตนะคะฝากระโปรงบ่มีฮอยขันบ่มีฮอยขยับ แค่นี้นะคะก็สามารถเบิ่งออกได้แล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้น้องจ๊ะจ๋าได้ขยับขับออกมานะคะด้านหน้าบอกได้เลยว่าช่วงล่างยังนึบยังแน่นแน่นอนนะคะ ใครที่ชื่นชอบใน Nissan Navara เป็นสาวกนะคะคันนี้อยากได้รุ่นนี้นะคะ เพราะว่าเริ่มหายากแล้วก็สภาพสวยแบบนี้นะคะ ติดต่อน้องจ๊ะจ๋าเข้ามาเลยนะคะ นี่เครื่องยนต์นะคะ นี่คือเครื่องยนต์เดิมๆบ่ทันละผ่านการสปาเนาะบ่ได้ทำการทำความสะอาดนะคะ ตรงนี้ก็ให้เบิ่งได้เลย เฮาก็เบิ่งในส่วนของเครื่องยนต์แล้วนะคะใครอยากมาเบิ่งรถตัวจริงก็มาเบิ่งได้ที่บริษัทเพชรยนต์เปิดทุกวันนะคะ ก่อนมารบกวนโทร confirm นัดกับน้องจ๊ะจ๋ามาก่อนหนึ่งรอบเนาะบางทีอาจจะตรงกับวันหยุดน้องจ๊ะจ๋าเดี๋ยวบ่ได้พ้อกัน สำหรับส่วนฝากระโปรงนะคะ นี่สัญลักษณ์มอกยังอยู่ค่ะนะคะ เม็ดอาร์คทุกอย่างยังอยู่เคาะเบิ่งก็ฮู้แล้วว่ารถบ่เคยเฮ็ดสีนะคะบ่เคยพ่นมานะคะมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ พี่น้องนะคะน้องจ๊ะจ๋ากับ present รีวิวให้เบิงนะคะ รายละเอียดรถประมาณนี้นะคะใครอยากสอบถามเพิ่มเติมก็อย่าลืมโทรเข้ามาหาน้องจ๊ะจ๋าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพราะว่าน้องจ๊ะจ๋าสิมีการอัปเดตรถเข้าใหม่ให้พี่น้องได้เบิงแทบทุกมื้อเลยนะคะถ้าบ่ติดจัดไฟแนนซ์ลูกค้าหนึ่งเขตอื่นนะคะสำหรับมื้อนี้น้องจ๊ะจ๋ากะขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ